ประเภทไหน รู้สึกพี่เลี้ยงท่านนายอำเภอจะผิดหวังในวันนี้ท่านจะอยู่กับเราตลอดนะครับกลับบ้านไปก่อนท่านว่าอย่างนั้น นะครับท่านนายอำเภอนะครับ standby ไว้ข้างทางตลอดท่านว่าได้กลับไป
ท่านกีฬาสุดยอดสุดยอด
สักครู่สักครู่ เนินแรกเนินแรกครับ ยังมีเนินอีก หนักๆสวยๆกว่านี้อีกเยอะครับ
เออ
ครับ เยี่ยมครับเยี่ยมครับ โอ้คนสวยนี่แน่นอนขนาด โอ้เยี่ยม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 ครับ
อ้าวเยี่ยมแล้วครับ
ครับ
ไปดิ
สุดยอดเสือน้องห้างครับ เสือน้องห้างเสือน้องห้าง น้องห้างเป็นผู้ไทย เอาลุยลุยลุย เยี่ยมครับเยี่ยมครับ ยอดครับ โอ้ แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง แข็งแรงทุกคนครับ สู้สู้ครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว สู้สู้ครับนิดเดียวครับนิดเดียวครับ โอ้สุดยอดมาพร้อมกับรอยยิ้ม โอ้สุดยอดครับสุดยอดครับ ยอด ยอดยอด โอ้
โอเค
สุดยอดสุดยอดครับ
มอยลาย
ไม่ต้องมอยไล่ครับมอยมากๆก็ได้ มอยน้อยไม่ดี
ห้าม
ครับ โอ้ดัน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 
แบ็คคู่แบ็คคู่
เออมาแล้วครับขาดงครับขาดง โอ้
โอเคโอเค
เอาสู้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 
ไม่กลัวโจง
โอ้สุดยอดครับสุดยอดครับ
ครับ
คร
ไม่กัลัวโจงไม่กลัวโจง
บ สุดยอดครับสุดยอด เอาเหลืออีกไม่กี่ขั้นครับ รอบ เนินแรกครับเนินแรกครับ เนินแรกสบายสบายครับ เนินหลวงปู่จามสบายสบาย เนินแรกครับเนินแรกครับ โอ้สุดยอดสุดยอด สุดยอดสุดยอด โอ้สวยครับสวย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  โอ้มาจากไหนครับเนี่ย Nongsung ครับสุดยอดครับโอ้ท่านรองท่านรองติดครับ
ไทยนะไทยนะ
โอ้ยท่านเย่ไปทางไหนท่านเย่ โอ้ท่านเย่ทางหลังบอกครับสวัสดีครับ สวัสดีครับปั้นถึงแดดครับ
รับไปด้วยรับไปด้วย
อีกจะน้อยก็สิมอยลงมอยลง ถูกแดดถูกแดด อ่าถูกแดดก็มอยไล่ครับ ตอนนี้มอยน้อยๆอยู่ สวัสดีครับมาแล้วครับ ท่านรองเย่ครับโอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ โอ้ อ่าลุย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 ครับ